สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My wasan ตอนนี้ช่อง My wasan เปิดรับสมาชิกใหม่แล้วใครที่ต้องการเป็นกำลังใจให้กันกดตรงคำว่าสมัครได้นะครับคนที่เป็นสมาชิกแล้วจะได้ดูคลิปก่อนใครและในอนาคตผมจะลงให้ดู3ตอนต่อวันกราบขอบพระคุณทุกๆคนมากนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้กันสมัครมากันเยอะๆนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับหวังตงเข้าใจหัวยูเฮาเป็นอย่างดีและตรวจพบความสงสัยในใจของหัวยูเฮาทันทีเขาลดเสียงลงและพูดว่าเจ้าคิดเกี่ยวกับกระดูกแขนซ้ายสีทองใช่หรือไม่มันเปรียบเทียบกันไม่ได้แม้ว่ากระดูกวิญญาณล้วนมีค่าแต่ความแตกต่างเล็กน้อยในด้านคุณภาพสามารถนำไปสู่ค่านิยมที่แตกต่างกันอย่างมากมายคำอธิบายของพลังของมีดเล่มนี้ดูดีแต่อาจหมายความว่าคุณภาพของกระดูกวิญญาณที่ใส่เข้าไปภายในนั้นไม่ดีมากไม่เช่นนั้นทำไมจึงต้องใช้เพื่อสร้างเครื่องมือวิญญาณวิญญาจารย์ก็สามารถดูดซับมันได้สำหรับกระดูกแขนซ้ายแสงสีทองมันช่วยเพิ่มความสามารถโดยรวมของข้านอกจากนี้ข้ารู้สึกได้ว่าเหตุผลที่ผลกระทบที่มีต่อข้ายังคงมีอยู่อย่างจำกัดเป็นเพราะระดับความเชี่ยวชาญของข้าไม่สูงพอเช่นเดียวกับทักษะจิตวิญญาณของเจ้ามิฉะนั้นอาจเป็นเพราะข้ายังไม่คุ้นเคยกับการจัดการมันอย่าลืมว่าการปรากฏตัวของกระดูกช่วยเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนของเราเมื่อเราใช้พลังเฮ้าตรงเจ้าต้องรู้ว่าการเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนของเราถึง 10% นั้นยากต่อการวัดด้วยเงินนอกจากนี้ราคาเปิดของเครื่องมือวิญญาณระดับ8นี้อาจมีค่าเพียง 600,000 แต่ใครจะรู้ว่าราคาสุดท้ายของมันจะราคาเท่าไหร่แม้ว่ากระดูกแขนซ้ายสีทองของข้าไม่สามารถเปรียบเทียบกับกระดูกวิญญาณ 100,000 ปีได้แต่มันก็ยังคงค่อนข้างน่าเกรงขามท่ามกลางกระดูกวิญญาณนอกจากนี้ยังเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงสุดในการประมูลสมบัติชื่นชมที่จัดขึ้นในศาลาการประมูลแม้ว่าจะมีสินค้ามากมายในบ้านประมูลแสงดาวนี้แต่ก็ใช่ว่าทุกรายการจะสามารถเปรียบเทียบกับมันในแง่ของมูลค่าในการประมูลระดับสูงเช่นนี้ได้ ขณะที่ทั้งสองพูดกันจำนวนบนหน้าจอวิญญาณก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเหรียญทองวิญญาณพุ่งทะยานทะลุ1 ล้านเหรียญอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามตัวเลขดังกล่าวเพิ่มขึ้นในอัตราที่ช้าลงเมื่อผ่านมูลค่า1 ล้านเหรียญทองชิงหยากล่าวว่าแขกผู้มีเกียรติมีดวิญญาณพยัคฆ์เล่มนี้มีมูลค่าประมาณ 600,000 เหรียญทองวิญญาณโดยพิจารณาจากคุณภาพของตัวมันเองและโดยไม่ต้องคำนึงถึงฝีมือของวิศวกรวิญญาณเป็นไปตามการวิเคราะห์อย่างรอบคอบโดยสถานที่ประมูลของเรานี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงเพิ่มราคาเสนอเริ่มต้นสำหรับรายการนี้การประมาณการแบบอนุรักษ์นิยมของมูลค่าที่แท้จริงของมันคืออย่างน้อย 1.3 ล้านเหรียญทองวิญญาณชิ้นส่วนของกระดูกวิญญาณพยัคฆ์ทรราชที่แกะสลักนั้นมีตำหนิเล็กน้อยแต่วิศวกรวิญญาณระดับ8ที่ผลิตมันได้ขจัดข้อบกพร่องนี้ออกไปแล้วในระหว่างกระบวนการแกะสลักมีดเล่มนี้หากชิ้นส่วนของกระดูกวิญญาณนั้นสมบูรณ์แบบมีดเล่มนี้อาจมีพลังมากกว่านี้อย่างไรก็ตามนี่หมายความว่าราคาของมันจะยิ่งสูงขึ้นไปอีกเท่าตัว มีกี่คนที่มาที่การประมูลอันดับต้นๆที่โง่เขลาเช่นเดียวกับเจ้าหญิงชินยูนที่กล่าวว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้เชี่ยวชาญและตระหนักดีถึงราคาที่ถูกต้องของรายการบ้านประมูลไม่ได้ตั้งราคาสูงเกินไปสำหรับราคาเริ่มต้นแต่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ใครจะได้ราคาสินค้าในราคาที่ถูกกว่าราคาจริง ในที่สุดต้าเย่เหิงก็ตัดสินใจที่จะใช้เหรียญทองวิญญาณประมาณ 1.56 ล้านเหรียญทองวิญญาณเพื่อประมูลมีดวิญญาณพยัคฆ์ ราคาของมีดเล่มนี้ไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่นาทีเดียวหลังจากการประมูลสิ้นสุดลงแสงสีทองทั่วทั้งห้องก็พุ่งพล่านเป็นดอกไม้ไฟนี่หมายถึงการประมูลที่ประสบความสำเร็จต้าเย่เหิงรู้สึกบีบคั้นหัวใจหลังจากที่เป็นสมาชิกของผู้พิทักษ์สื่อไรเคอร์มาเป็นเวลานานเงินออมส่วนตัวของเขานั้นมีมูลค่ามากกว่า 2-3 แสนเหรียญทองวิญญาณอย่างไรก็ตามเมืองชิงหลัวเป็นสำนักงานใหญ่ของเขาดังนั้นจึงไม่ยากเกินไปสำหรับเขาที่จะระดมเงินจำนวนนี้ เจ้าหญิงจิวจิวที่สวมชุดยาวสีแดงปรากฏตัวบนหน้าจออีกครั้งเธอยิ้มหวานขณะที่เธอโค้งคำนับเล็กน้อยเธอกล่าวว่าข้าอยากจะขอบคุณแขกที่ชนะการประมูลมีดวิญญาณพยัคฆ์สำหรับการสนับสนุนการประมูลของเราในวันนี้ต่อไปนี้เราจะนำเสนอรายการประมูลที่2ทันทีแม้ว่าจะใช้ได้เพียงครั้งเดียวแต่มันก็หายากมากการรวบรวมทั้งชุดไม่ใช่เรื่องง่ายแขกผู้มีเกียรติโปรดพิจารณาหน้าจอวิญญาณเปลี่ยนไปอีกครั้งและหน้าจอบนผนังถูกแบ่งออกเป็น12ส่วนรายการในแต่ละ12ส่วนดูคล้ายกันมาก พวกมันทั้งหมดเป็นวัตถุทรงกระบอกปลายด้านหนึ่งเป็นรูปทรงกรวยและปลายอีกด้านเป็นฐานของกระบอกสูบสิ่งนี้ใช้กับทั้ง12รายการความแตกต่างเพียงอย่างเดียวที่มันมีคือในแง่ของสีของมันดูเหมือนว่ามันจะแกะสลักจากโลหะประเภทต่างๆกระสุนปืนใหญ่วิญญาณนิ่งเหอไคโถพึมพำเกือบจะในทันทีน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความตกใจเสียงของเจ้าหญิงเจียวจิวดังก้องอยู่ในห้องกระสุนปืนใหญ่วิญญาณนิ่งทั้ง12ชิ้นนี้เป็นผลผลิตของสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อเราต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมากในการรวบรวมพวกมันแต่ละลูกมีความสามารถแตกต่างกันและมีขนาดตามรูปแบบของมาตรฐานเมื่อใช้มันอย่างเหมาะสมกระสุน12นัดมีพลังที่จะคุกคามชีวิตของวิญญาณพรหมยุทธ์ได้การใช้ระดับของเครื่องมือวิญญาณเพื่อวาดพวกมันแต่ละอันมีรูปแบบการก่อตัวที่แม่นยำแกนกลางไม่ได้ด้อยกว่าเครื่องมือวิญญาณระดับ6ในแง่ของความซับซ้อนธาตุเหล่านี้ได้แก่น้ำไฟดินลมแสงสว่างความมืดยาพิษฟ้าผ่าน้ำค้างแข็งโลหะการระเบิดและอัมพาตอย่างน้อยต้องใช้กระสุนปืนใหญ่ระดับ6เพื่อยิงกระสุนปืนใหญ่สำหรับการยิงซ้ำอย่างน้อยต้องมีปืนใหญ่วิญญาณนิ่งระดับ7ข้าจะให้เวลาพวกท่านทั้งหมด5นาทีเพื่อชื่นชมกระสุน12นัดนี้ก่อนที่เธอจะพูดจบเหอไคโถก็กระโดดไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วหัวยุงเฮ้าตามหลังเขาอย่างใกล้ชิดแม้ว่าพวกเขาจะไม่พบเครื่องมือวิญญาณของระดับนี้แต่ก็ยังดีถ้าพวกเขาได้ชื่นชมมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเหอไคโถเนื่องจากเขาเคยใช้เครื่องมือวิญญาณนิ่งมาก่อนเขาตระหนักดีถึงความสำคัญของกระสุนปืนใหญ่วิญญาณนิ่งเมื่อพิจารณาถึงเรื่องนี้แล้วผลกระทบของเครื่องมือวิญญาณนิ่งในการต่อสู้จะต้องยิ่งใหญ่มากเนื่องจากแม้แต่การแข่งขันระหว่างสถาบันระดับสูงก็ไม่อนุญาตให้ผู้เข้าร่วมใช้คำอธิบายของเจ้าหญิงเจียวจิวไม่ได้พูดเกินจริงหากกระสุนเหล่านี้มีทั้งหมดในระดับ 6 พวกมันอาจคุกคามชีวิตของวิญญาณพรหมยุทธ์ได้อย่างแน่นอนและแม้กระทั่งสร้างปัญหาให้กับราชทินนามพรหมยุทธ์พวกมันงดงามมากน้องชายการจัดกระบวนอยู่ที่ส่วนท้ายของกระสุนปืนใหญ่มีวงจรเร่งความเร็วบนพื้นผิวของแกนกลางด้วยนอกจากนี้วงจรเหล่านี้มีขนาดใหญ่มากเมื่อกระสุนปืนใหญ่ถูกปล่อยความเร็วของมันจะน่ากลัวไม่น่าแปลกใจเลยที่ต้องใช้ปืนใหญ่วิญญาณระดับ 6 ขึ้นไปในการยิงเพื่อป้องกันไม่ให้รูเจาะระเบิด เหอไคโถมองดูกระสุนเหล่านี้และกระโดดไปรอบๆด้วยความตื่นเต้น หวังหยานเดินเข้ามาข้างๆเขาได้ถามว่าไคโถเจ้ารู้คุณค่าของกระสุนเหล่านี้หรือไม่เหอไคโถพยักหน้าโดยไม่ลังเลและกล่าวว่าแน่นอนข้าค้นคว้ามาอย่างหนักอาจารย์หวังเราต้องได้มันมาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคณะวิศวกรรมวิญญาณของเราได้มุ่งเน้นการวิจัยของเราเกี่ยวกับเครื่องมือวิญญาณนิ่งพลังของปืนใหญ่วิญญาณนิ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้เราชะลอตัวในตอนนี้สถานศึกษาของเราสามารถผลิตกระสุนปืนใหญ่วิญญาณนิ่งได้เพียงระดับ 5 เท่านั้นรายการนี้มีราคาแพงและค่าใช้จ่ายสูงแต่เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถผลิตได้กระสุนเหล่านี้จะมีประโยชน์มากในการวิจัยของเราเกี่ยวกับกระสุนระดับสูงก็ได้ข้าเข้าใจหวังหยานพยักหน้า ชิงหยาเตือนพวกเขาอย่างแผ่วเบาว่าแขกผู้มีเกียรติปืนใหญ่เหล่านี้ติดตั้งแผนผังรูปแบบที่จะเข้ารหัสของสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อหากท่านใดซื้อเพื่อวัตถุประสงค์ในการวิจัยโปรดใช้ความระมัดระวังหากสัมผัสรูปแบบที่เข้ารหัสอาจก่อให้เกิดการระเบิดได้แน่นอนข้ารู้เหอไคโถกล่าวโดยไม่ลังเลใดๆไม่ว่าใครจะสร้างเครื่องมือวิญญาณระดับสูงเช่นนี้เขาก็ต้องใช้ตรรกะเดียวกันอย่างไรก็ตามเราสามารถเก็บเกี่ยวข้อมูลบางอย่างได้เพียงแค่ดูเบาะแสบนพื้นผิวของพวกเขา เขาต้องการที่จะพูดต่อแต่หวังหยานไอและปิดกั้นคำพูดของเขาเหอไคโถตระหนักดีว่าเขาตื่นเต้นเกินไปและรีบละเว้นจากการพูดต่อไปอย่างรวดเร็วราคาของกระสุนทั้ง12นัดนั้นช่างน่าประหลาดใจจริงๆและเป็นความจริงสำหรับความคิดที่ว่าทุกรายการการประมูลที่ประสบความสำเร็จนั้นมีราคาแพงกว่ารายการก่อนหน้านี้ราคาเริ่มต้นของกระสุนทั้ง12นัดที่จริงแล้วคือ 650,000 เหรียญทองวิญญาณแขกผู้มีเกียรติข้าไม่คิดว่ากระสุนปืนใหญ่ชุดนี้จากสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อจะแพงเกินไปสำหรับพวกท่านทุกคนไม่เพียงแค่ใช้ในการต่อสู้เท่านั้นแต่ยังสามารถเก็บไว้เป็นของที่ระลึกได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังไม่ง่ายสำหรับสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อในการผลิตของเช่นนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกมันหายากมาก บ้านประมูลแสงดาวสามารถรับประกันได้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ชุดกระสุนปืนใหญ่วิญญาณระดับ 6 จากศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อได้ปรากฏตัวในบ้านประมูลของเราการประมูลได้เริ่มขึ้นแล้วหวังหยานไม่รีบเร่งที่จะเสนอราคาและดูหน้าจออย่างเงียบๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรือครั้งที่สองที่เขาเข้าร่วมการประมูลแม้แต่สำหรับการประมูลที่เจาะจงที่สุดรายการประมูลทั้งหมดก็สามารถประมูลได้สำเร็จจะมีบางสถานการณ์ที่จะมีการประมูลครั้งที่สอง บางทีมูลค่าของกระสุน12นัดนี้อาจมากกว่ามีดวิญญาณพยัคฆ์ก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามนั่นเป็นเพราะความหายากของพวกเขามากกว่ามีเพียงไม่กี่คนที่เต็มใจและสามารถใช้กระสุนเหล่านี้ได้นอกจากนี้ราคาของกระสุนทั้งชุด12นัดนั้นสูงเกินไปพวกมันไม่เหมือนเครื่องมือวิญญาณการต่อสู้ระยะประชิดหรือเครื่องมือวิญญาณระยะไกลเมื่อใช้ไปแล้วจะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปอันที่จริงความมั่นคงของหวังหยานได้รับการตอบแทนตัวเลข 650,000 เหรียญทองวิญญาณไม่เพิ่มขึ้นไม่มีใครเตรียมใจที่จะเสนอราคาผ่านไป1นาทีเจ้าหญิงจิวจิวกล่าวอย่างเสียใจว่าดูเหมือนว่ากระสุน12นัดนี้จะไม่มีเจ้าของในวันนี้ข้าจะนับถอยหลัง20วินาทีสุดท้ายหากไม่มีใครเสนอราคารายการประมูลนี้จะถูกนำขึ้นสำหรับการประมูลครั้งที่2หวังหยานหันศีรษะไปทางชิงหยาและถามด้วยเสียงต่ำว่าต้องใช้เวลากี่วินาทีในการเสนอราคาการเสนอราคาจะได้รับการประมวลผลทันทีชิงหยาได้ตอบกลับหวังหยานพยักหน้าเล็กน้อยและดวงตาของเขาส่องประกายด้วยความฉลาดและมองการไกล 5 4 3 2 1 เมื่อนับถอยหลังถึงวินาทีที่2หวังหยานก็ตะโกนว่าข้าจะเสนอราคา 655,000 เหรียญทองวิญญาณการเพิ่มที่น้อยที่สุดคือ 5,000 เหรียญทองวิญญาณเขาไม่ได้เสนอราคาในราคาเริ่มต้นแต่เพิ่มเหรียญทองวิญญาณ 5,000 เหรียญราคาเด้งเข้าในทันทีในวินาทีสุดท้ายตัวเลขลวงตา 650,000 พุ่งขึ้นเป็น 655,000 ทันทีหลังจากที่มันหยุดนิ่งชิงหยาตกตะลึงขณะที่เธอปิดปากเล็กๆของเธอต่อจากนั้นเธอกล่าวชมเชยว่าอาจารย์หวังท่านเก่งมากหัวจูเฮายังเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในนาทีสุดท้ายไม่ใช่แค่หวังหยานเท่านั้นที่ยื่นข้อเสนออย่างไรก็ตามอีกฝ่ายเสนอราคาเริ่มต้นภายใต้สถานการณ์เช่นนี้การเพิ่มที่หวังหยานเพิ่มเข้าไปในการเสนอราคาของเขาส่งผลกระทบอย่างเด็ดขาดหวังหยานยิ้มก่อนพูดว่าข้าแค่ใช้ความระมัดระวังข้าโชคดีที่ได้รับชุดกระสุนปืนใหญ่วิญญาณนิ่งชุดนี้โดยเสนอราคาให้สูงขึ้นเล็กน้อย ชิงหยางหัวเราะเล็กน้อยขณะที่เธอแสดงความยินดีกับเขาเธอก็ดูร่าเริงเช่นกัน โรงเรียนซือไหลเคอร์ที่เธอรับผิดชอบในการเป็นเจ้าภาพจัดการประมูลสินค้าประมูลได้2ชิ้นติดต่อกันได้สำเร็จไม่เพียงแต่เธอจะได้รับค่าคอมมิชชั่นเท่านั้นแต่ยังช่วยให้คะแนนการประเมินของเธอในบ้านประมูลได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยอย่างไรก็ตามโรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่ได้เสนอราคาสำหรับรายการประมูล5รายการถัดไป พวกมันรวมถึงกระดูกแขนซ้าย กระดูกแขนขวา กระดูกขาขวา ชิ้นส่วนของโลหะหายาก และเครื่องมือวิญญาณระยะไกลระดับ 8 สิ่งที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงคือ เครื่องมือวิญญาณระยะไกลระดับ 8 ในฐานะเครื่องมือวิญญาณระดับ 8 ต้องใช้ราชทินนามพรหมยุทธ์เพื่อใช้งาน ชื่อของมันคือปืนใหญ่ทำลายสวรรค์ และมันยังมาจากจักรวรรดิตะวันจันทราอย่างไรก็ตาม มันไม่ใช่ผลผลิตของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อ มันถูกสร้างขึ้นโดยวิศวกรวิญญาณระดับ 9 ปืนใหญ่ทำลายสวรรค์ที่ทรงพลังนั้นคล้ายกับปืนใหญ่พลังวิญญาณที่เหอไคโถใช้อย่างไรก็ตาม มันมีพลังมากกว่ามาก และสามารถใช้เพียงวันละหนึ่งครั้งเท่านั้น พลังที่เตรียมเปี่ยมของมันเทียบเท่ากับการระเบิดอย่างเต็มกำลังของอัครพรหมยุทธ์ระดับที่ 95 เหตุผลเดียวที่มันถูกตัดสินว่าเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับ 8 และไม่ใช่เครื่องมือระดับ 9 เพราะว่ามันทำมาจากวัสดุที่ด้อยกว่า สิ่งนี้จำกัดจำนวนครั้งที่สามารถใช้ปืนใหญ่ทำลายสวรรค์ได้เพียงวันละครั้งเท่านั้น ในเวลาเดียวกันมันต้องใช้เวลาเติมพลังวิญญาณนานมาก และสามารถโจมตีเป้าหมายได้เพียงเป้าหมายเดียว ในการต่อสู้ระหว่างนักสู้ระดับเดียวกัน มันค่อนข้างไร้ประโยชน์ในคำพูดของเจ้าหญิงจิวจิว มันคือเครื่องมือวิญญาณระดับ 8 ที่มีแกนกลางระดับ 9 ในท้ายที่สุดปืนใหญ่ทำลายสวรรค์นี้ ถูกซื้อโดยผู้ซื้อรายอื่นด้วยราคาสูงถึง 7 ล้านเหรียญทองวิญญาณ ไม่ใช่ว่าวังหยานไม่ต้องการแทรกแซงอย่างไรก็ตามในราคาเดียวกับที่แสดงอยู่ เขาไม่กล้าประมูลโดยไม่พิจารณาอย่างจริงจัง ท้ายที่สุดแล้วพลังของเขาในสถานศึกษาก็มีจำกัดสำหรับนักเรียน ไม่มีใครสามารถใช้รายการนี้ได้ และพวกเขาก็ไม่มีเงินซื้อมันด้วย สิ่งที่พวกเขาทำได้คือนั่งชม นอกเหนือจาก2รายการแรกรายการที่เหลือในการประมูลถูกขายในราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากพวกเขาไม่ได้ติดใจกับสิ่งของเหล่านั้นเป็นพิเศษ พวกเขาจึงตัดสินใจเงียบ ชิงหยาผู้ประมูลไม่ได้แจ้งเพิ่มเติมใดๆทั้งหมดที่เธอทำคืออธิบายหน้าที่และความสามารถของทุกรายการอย่างยุติธรรม และเป็นกลางสำหรับการประมูล เจ้าหญิงจิวจิวปรากฏตัวบนหน้าจอเป็นครั้งที่ 8 ในขณะที่เธอพูดด้วยรอยยิ้มว่า2รายการต่อไปนี้จะเป็นดาราหลักของการประมูลในวันนี้ ข้าเชื่อว่าพวกท่านทุกคนจะต้องสนใจพวกมัน ดังนั้นจงคว้าโอกาสนี้ไว้ ท่านอาจเห็นสินค้าเหล่านี้เพียงครั้งเดียว และท่านอาจไม่มีโอกาสพบมันเป็นครั้งที่2ในทั่วทั้งทวีป รายการประมูลที่ 8 ของเราเป็นหนึ่งในตัวอย่างดังกล่าว แม้ว่ามันจะยังคงเป็นกระดูกวิญญาณ แต่ก็แตกต่างจากที่เหลือพนักงาน ขอดูภาพหน่อย แสงวูบวาบและภาพของกระดูกวิญญาณ ซึ่งขยายใหญ่สุดหลายครั้งก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอวิญญาณ กระดูกวิญญาณนี้เป็นสีเขียวมรกตอย่างสมบูรณ์ รัศมีสีเขียวมรกตหมุนวน และเต้นเป็นจังหวะราวกับว่ามันเต็มไปด้วยของเหลวสีเขียวมรกต จากลักษณะภายนอกดูเหมือนว่าจะเป็นกระดูกแขนซ้ายบนกระดูกแขนซ้ายสีเขียวมรกตมีหมอกสีขาวจางๆเนื่องจากมันถูกขยายหลายครั้งทุกคนสามารถรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งพิเศษพื้นผิวของกระดูกสีเขียวหยกนี้ดูเหมือนจะเป็นจุดที่มีผลึกเล็กๆที่ตั้นเหล่านี้ใสและดูราวกับว่าพวกมันถูกแกะสลักจากโลหะล้ำค่าบางอย่างกระดูกวิญญาณอื่นๆที่ปรากฏก่อนหน้านี้ซีดเมื่อเปรียบเทียบกับกระดูกชิ้นนี้เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในโหมดหมู่เดียวกันแม้แต่กระดูกแขนซ้ายแสงสีทองของหวังตงก็อาจไม่ทรงพลังเท่ากับกระดูกนี้อย่างเผินๆเป็นไปได้ยังไงไอ้สาระเลวมีเสียงสองเสียงดังขึ้นพร้อมกันในสมองของหัวจูเฮาตัวแรกเป็นของหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาและอันที่สองเป็นของจักรพรรดินีน้ำแข็งหัวจูเฮาตกใจกับปฏิกิริยาอย่างกระทันหันของพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิกิริยาของจักรพรรดิน้ำแข็งเขาสัมผัสได้ถึงความโกรธของเธอเป็นอะไรไปจักรพรรดินีน้ำแข็งหัวอยู่เฮาถามอย่างรวดเร็ว จักรพรรดินีน้ำแข็งไม่ตอบสนองหัวอยู่เฮารู้สึกว่าความโกรธของเธอเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในขณะนี้เสียงที่มีเสน่ห์ของเจ้าหญิงจิวจิวก็ดังขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนมันค่อนข้างลึกซึ้งและเคลื่อนไหวมากกว่าเล็กน้อยเสน่ห์ในเสียงของเธอก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน แขกผู้มีเกียรติข้าภูมิใจที่จะแนะนำกระดูกวิญญาณนี้ให้กับทุกๆคนทุกๆคนรู้ดีว่าสำหรับวิญญาจารย์สิ่งของที่มีค่าที่สุดคือวงแหวนวิญญาณแสนปีและกระดูกวิญญาณแสนปีหายากมากที่สินค้าสองชิ้นนี้จะปรากฏพร้อมกันในระหว่างการประมูลแม้แต่การประมูลแสงดาวของเราสินค้าพิเศษดังกล่าวก็ยังไม่เคยปรากฏมาก่อนไม่ว่าใครจะครอบครองสิ่งของเหล่านี้เขาหรือเธอจะไม่นำมันมาประมูลแต่จะดูดซับพวกมันเพื่อสร้างพลังขั้นสูง กระดูกที่อยู่ตรงหน้าของผู้คนเป็นกระดูกระดับพิเศษที่สุดเท่าที่เคยปรากฏในการประมูลแสงดาวของเราในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลังจากที่เราได้มันมาเราก็วางแผนจะเก็บมันไว้เดิมทีเราไม่ได้วางแผนที่จะประมูลเพราะมันมีค่าเกินไปและหายากมาก ข้าเชื่อว่าทุกคนสามารถเห็นได้ว่ากระดูกวิญญาณนี้เป็นกระดูกวิญญาณประเภทน้ำแข็งก่อนที่ข้าจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อดีของมันข้าต้องการแนะนำให้ทุกคนรู้จักข้อเสียของมันแขกบางคนอาจสงสัยว่าทำไมเราถึงแนะนำข้อเสียของสินค้าในฐานะผู้ประมูลเนื่องจากคุณภาพของการประมูลแสงดาวความไว้วางใจอยู่เหนือสิ่งอื่นใดนอกจากนี้ข้อเสียของสินค้านี้ยังสามารถกล่าวได้ว่าเป็นจุดแข็งก็ได้ข้อเสียที่สำคัญที่สุดของกระดูกวิญญาณนี้คือกระดูกวิญญาณประเภทน้ำแข็งทุกคนรู้ดีว่ากระดูกวิญญาณส่วนใหญ่ไม่มีความต้องการธาตุส่วนใหญ่สามารถใช้ได้โดยวิญญาจารย์ทั้งหมดทักษะวิญญาจารย์ของพวกเขาจะเปลี่ยนไปตามวิญญาณยุทธการต่อสู้สิ่งที่พูดมานี้ใช้ไม่ได้กับกระดูกวิญญาณนี้กระดูกวิญญาณประเภทนี้เป็นกระแสหลักในหมู่กระดูกวิญญาณนอกเหนือจากกระดูกวิญญาณหลักเหล่านี้แล้วยังมีข้อยกเว้นพิเศษบางประการกระดูกวิญญาณประเภทนี้มีความต้องการธาตุและวิญญาจารย์ที่ไม่ตรงตามข้อกำหนดองค์ประกอบเหล่านี้ก็ไม่สามารถล้อมรวมกับพวกมันได้ การบังคับมันจะทำร้ายตัวเอง ซึ่งอาจถึงแก่ชีวิตได้ดังนั้น จาก 8 ชิ้นที่ประมูลในวันนี้กระดูกชิ้นนี้จึงเป็นหนึ่งในสินค้าดังกล่าวดังนั้นข้อเสียประการแรกคือความต้องการธาตุมีเพียงวิญญาจารย์ประเภทน้ำแข็งเท่านั้นที่สามารถใช้มันได้ เมื่อการประมูลไปถึงรายการที่ 8 เจ้าหญิงเจียวจิวก็เปล่งเสียงมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด น้ำเสียงของเธอสมบูรณ์แบบทั้งน้ำเสียงและระดับเสียงที่ไพเราะยิ่งขึ้น โดยธรรมชาติแล้วหลายคนสามารถจินตนาการได้ โดยคำอธิบายของเธอเกี่ยวกับสินค้า ความต้องการธาตุน้ำแข็งนั้นมีข้อจำกัดอย่างมากอยู่แล้ว ท้ายที่สุดน้อยกว่า 1% ของวิญญาจารย์ทั้งหมดเชี่ยวชาญในธาตุน้ำแข็งดังนั้นข้าต้องบอกว่าถึงแม้ว่ากระดูกวิญญาณนี้จะดี แต่ก็ดีสำหรับผู้ที่สามารถตอบสนองความต้องการของมันได้เท่านั้น ข้อบกพร่องที่2ของมันก็ชัดเจนเช่นกันอย่างไรก็ตามข้าเชื่อว่านี่เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งของมัน ทักษะวิญญาณของมันถูกตั้งค่า การประมูลแสงดาวได้เชิญผู้เชี่ยวชาญกระดูกวิญญาณหลายคนมาตรวจสอบ และข้อสรุปของเราคือทักษะวิญญาณของกระดูกวิญญาณนี้ถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่ว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของวิญญาจารย์ธาตุน้ำแข็งจะล้อมรวมเข้ากับมันได้อย่างไร ทักษะวิญญาณของมันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง นี่เป็นข้อจำกัดที่แข็งแกร่ง สำหรับข้อบกพร่องสุดท้ายของมันก็คืออายุของมันจากการวิเคราะห์ของเรา กระดูกวิญญาณนี้มีอายุระหว่าง 50,000 ถึง 70,000 ปี นี่เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน โปรดอย่าพยายามล้อมรวมกับมัน หากท่านไม่มีความสามารถ ถ้าไม่เช่นนั้นท่านอาจจะตายจากมัน ดังนั้นนี่คือข้อบกพร่อง3ประการของมัน นี่เป็นข้อบกพร่องจริงๆงั้นเหรอ ความคิดของหวังหยานเห็นได้ชัดจากใบหน้าที่กระตุกของเขา ข้อบกพร่องอะไรเห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นจุดแข็ง แม้ว่ามันจะมีความจริงที่ความต้องการของธาตุของมันนั้น มีข้อจำกัดที่รุนแรง แต่กระดูกวิญญาณทั้งหมดที่มีความต้องการธาตุนั้น มีพลังมากกว่าที่ไม่มีข้อกำหนดเหล่านี้ เมื่อวิญญาจารย์ล้อมรวมเข้ากับมัน ผลของมันจะยิ่งใหญ่มากกว่าหนึ่งอย่างอย่างมากมาย โดยไม่มีข้อกำหนดด้านองค์ประกอบ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ